เอ้าเดี๋ยวไม่ตัดเอาอะไร อะไรนะ ปลานี่โอ้มีดิ มาตัดหญ้ามาไม่ตัดใบข้าวมาเมื่อกี้ก็ไม่เห็น โอ้
ปลาคอนปลาคอน
เฮ้ย มีปลาจริงเลยนี่ โอ้มีปลาจริงเลยผมจับยังไงปะ มันมีกี่ตัวอยู่มีตัวเดียวนี่นะ
ไม่รู้หาดูก่อน
เฮ้ยมีปลาเลยนี่
เฮ้ย
<laughs> มีปลาเลยนี่ยุ้ยเอาผมตัดเมื่อกี้ก็ไม่เห็น มีปลาเลยนี่ เอาไงวะ เอาไงวะเอาไงวะ
เฮ้ย
เฮ้ยเอาไงวะ
มันจะไปก่อน
เดี๋ยวต้องเอาเชือกเลยยุ้ยเอาไอ้นั่นเอาไอ้เหมือนไอ้นั่นน่ะเอามาร้อยน่ะเฮ้ยเอาไงวะ เฮ้ยเอาไงได้ปะ มันกันเห็นยังนี่ เฮ้ย นี่
ว่าปลาหาย เฮ้ย
โอ้ปลาดินี่ มีปลาเฉยเลยเอาดีร้อยไปเร็ว
ของแท้ของแท้ เร็ววะ
อุ้ย โอ้
โอ้ตัวใหญ่จังวะ
ตัวใหญ่เลย มันมาอย่างไงวะตัดไปเมื่อกี้ก็ไม่เห็น ว้า มีตัวเดียวนี่ ลองหาดู
เอาเร็ววะ
โอ้ย ทำไงวะเนี่ย แย่ไปงี้ก่อนแย่ไปงี้ก่อนแต่ก่อนเป็นเด็กทำเงี้ยเลยจำดีเนี่ย อันนี้เนี่ย เออ มีอีกเลยนี่สงสัยจะมีอีกเลยนี่ เดี๋ยววางไว้ก่อนวางไว้ก่อน นี่ดูวางนี่ก่อนเด้อที
ไม่ว่าถือให้มา
ฮะ ขาดเลย มันจะขาด นั่นหลุดอู้ทำไงวะ จับมือเปล่าไว้ไง
เออไป
มีอีกนี่
หาดู
เดี๋ยวเอาไว้นี่ก่อน เดี๋ยว เอาไว้ลอยตีนดีกว่านี่ไว้ตรงนี้ก่อนเด้อ นี่ไว้ตรงนี้ไว้ตรงนี้ ไว้ตรงนี้มีอีกนี่
หมดแล้ว
ไม่เอา สงสัยจะไม่มีเหรอ โอ้นี่ไง ใช่ไหม
ไหน
เฮ้ยใช่วะ
ปลาดุกปลาดุกปลาดุก
ปลาดุกนี่มีสองตัวเลยนี่ ยะ โอ้ โห
ปลามันขึ้นน้ำใหม่
แม่มันขึ้นน้ำใหม่มาตัดหญ้าไปเมื่อกี้ไม่เห็นว่ะ โอ้เดี๋ยวเอาไปตรงนี้ก่อนไว้รวมกัน อุ้ยเหลืองซึกปึ้งเลยนะยุ้ยดูอ่ะ ไม่ น่าจะดี น่าจะดีมีปลาเฉยเลย นี่ไหม นี่ด้วย
ไหน
ปลาอย่างนี้ โอ้ปลาช่อน
เอาปลาช่อน
เฮ้ยมันเป็นไอ้ท้องลาย
ปืนมาหน่อยตีนมา
มันไง บืนมาฝนตกท้องลายหมดเลยเนี่ย อะไรกินมัน อะไรกินมัน เฮ้ยถามตัวมาดู คนละมั้งนี่ ต้อยเองนี่ โอ้ถามตัวดู
ของเอซีแล้ว
ดูเอฟวีดูทำอะไรกินโอ้ มีปลาช่อนหนึ่ง ปลาดุกสอง ก็ว่าเมื่อกี้ไอ้เราไอ้ตัดหญ้าไปตัดไปเข้าไอ้ก็มีว่ะ โอ้หมันโอ้คลิปนี้เอาแค่นี้เลยพี่น้องเอ้ยเอาสวัสดีครับ
หาที่เก็บ